ตายตายตายเฮ้ยได้
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM กับฮีโร่ Shadowblade นั่นเองนะครับ patch นี้ Shadow มีการปรับ skill 3 นะครับ เวลาเราโจมตีมันทำ damage แล้วทำให้ติด stun นะครับ
ทีแรกก็พูดว่าตีทีแรก
เวลากดใช้ 1 ครั้งนะครับ 1 ทีนะครับ เวลาเรากดใช้
เฮ้ยพี่มันเป็นคีสแต็กนะรอก่อนนะ
แต่ว่าถ้าตีกับพวก creep ป่าพวก unit นี่น่าจะติดตลอดนะครับ แต่ถ้ากับฮีโร่น่าจะได้แค่รอบเดียวต่อการกด skill 3 1ครั้งนะครับ
กะคีปไม่ติดพี่กะคีปไม่นับไม่เสียชาร์จ
ก็ใช่ไงครับพี่ถึงได้บอกไง อ๋อ creep มันไม่ติดใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่เสียชาร์จ
ใช่แล้วพี่ลองกดสั่ง
มันต้องตีกับฮีโร่อย่างเดียวถึงจะเสียใช่ไหมโอเค
ถึงมันจะเสียสตันไปใช่
พี่นึกว่ามันจะตีแบบแล้วติด stun กับ creep ด้วยแต่ว่าแบบ
ที่แรกนนคิดอย่างนั้นแหละนนเลยไม่กล้าตีคีปเว้ยนนเลยเก็บชาร์จเลี้ยงไว้ทีแรกนะ
อ่าฮะ
แต่พอลองดูแล้วมันไม่เกี่ยว กดตีนะ
เอางงเลย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
มีแท็บ มีแท็บ
เอาไปหนึ่งทีพอ
ตันไม่ถึงวะพี่
ระวัง
แต่หมอไหมหมอไหมหมอไหม
ศัตรูหายไป
อีกหนึ่งทีพอ
สุดยอดกล้วยทอด2ถุง
อ้าว
ผมเล่นเป็นสาย
มีแล้ว
AGI นะครับวันนี้ ไอ้ล่างเนี้ยรู้สึกว่าเวลาตีมันเหมือนตีสองทีเว้ย มันทิ่มจึ๊ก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  ผีไม้จิ้มฟัน
พี่มันหิวแล้ว
เฮ้ยอย่ากระตุกดิ
โป๊ะ
แรงแล้วน่ะ
มันเสริม damage มาด้วยพี่
มันทำ damage ด้วยปะ
มันดอกแรกมันจะสร้างความ damage เพิ่มไป
อ๋อ 50 หน่วยว่ะ
40 40นี่แหละ
50 50
มานั้นแหละเวลสุดท้ายมั้ง80มั้ง
เวลสุดท้ายอ่ะ50
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้ผมไม่ได้อ่านละเอียดเลยนะเพราะว่า เห็นเขาเล่นมาตาตะกี้ก็เลยลองดู เพราะว่า Shadow มันผมไม่ค่อยได้เล่นน่ะ ก็เลยไม่ได้ตามอะไรมากขนาดนั้น
ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นฮอนดีกว่าไม่ได้สนใจ
ไม่เชิงว่ะ ฮีโร่มันก็เดิมๆอ่ะแต่ฮีโร่
บ้าโดต้า
Shadowblade นี่มันไม่ได้อยู่ในสายตาไงทีแรก
อ๋อ
คือมันไม่มีอะไรเด่นแล้วอ่ะคือมันนิ่งเลยอ่ะ
คนบ้า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไปกลางเลยไปล่างเลยก็เกินไป
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เอาไหมพี่
เจลางั้นเหรอ
ผมว่ามันแท็บไว้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
มันวิ่งไปกลางอ่ะอาจจะไปตัดรูน พี่เอาวะผมถึงแล้วเนี่ย
ศัตรูหายไป
ได้เหรอนั่นไง
นี่ไงมีแท็บมีแท็บ
ศัตรูหายไป
เขาเด่นมาพี่
แป๊บนึงนะพี่ซื้อของก่อน
มันใส่กันเวทให้วะ
ใส่กันเว้นแล้วสินะ
อือฮึ
skill 3นี่เวลาติด stun นี่มันติดทั้งเขียวทั้งอะไรด้วยใช่ปะที่นนท์ว่า
เขียวไม่เขียวน่าจะไม่รู้แต่กันเวท BKB ติดหมด
ไม่ใช่ไหมแต่ BKB นี่ทะลุใช่ไหมแบบติด stun แน่นอนใช่ไหมโอเค
เออ ไม่ถึงว่า นกบ้านกูร้องอีก เห็นไหมพี่พอพี่เปิด skill 3มันจะมีชาร์จขึ้นตรงรูป skill อยู่ เลขหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตี creep ก็ไม่เสีย มันจะนักก็ตีคนเท่านั้น
เออแรงดีว่ะ
แรง คือจากการที่เอามาตีต่อโง่ๆกลายเป็นแรง
เออ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
มันไปหวาด creep แล้วนะ creep ไม่เกิด
ไม่เป็นไร
ได้เปล่า
ได้เลย
ล็อก double tap ป่ะพี่ เอ้ยยูเรียบร้อยดูแท็บตาย
ไม่ทันเว้ย
ตัว
โอเคฮะอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill 1แปลงร่างเป็นสีแดงสร้างความเสียหายและทำให้ติด slow ครับบวกค่าเกราะนะครับแล้วก็ strength skill 2แปลงร่างเหมือนกันครับ
ศัตรูหายไป
เพิ่มค่า AGI เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับขโมยพลังโจมตีของเป้าหมายนะครับ
ศัตรูหายไป
skill 3แปลงร่างเหมือนกันครับ
ศัตรูหายไป
เปลี่ยนเป็นระยะการโจมตีระยะไกลนะครับ ทำให้เปิด vision แล้วก็ สร้างความเสียหายตามค่า INT ของเราด้วยนะครับ ulti ก็ดูดสถานะนะฮะ สามารถออกคาถาฟ้าได้ครับสีแดงตีกระจายสีเขียววิ่งผ่าน unit แล้วก็ ตีไม่วืดนะครับ skill 3นี่จะเป็นตีแล้วดูด mana ฝั่งตรงข้ามนะ
Okay.
บวกยากแล้วว่ะพี่
ใช่เขาฟื้นแล้วอะ
เออด็อกเตอร์มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
รอบก่อนมึงทำสาย INT ไป เสียดายมันไม่ใช่ patch นี้เนาะถ้า patch ก่อนนั้นน่าจะมันว่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเดี๋ยว
เรียบร้อยมาเป็น
พี่ไม่น่ารอดว่ะ
ขบวนการ Power Ranger
เดี๋ยวไป
หวานหน้าป้อมมันหมดเลยไม่รู้
อาดินมาบนแล้วว่ะ
อดีนี้ก็ปรับใหม่นะพี่ไม่ทำหรอ
ไม่ใช่แนวว่ะ ตอนนี้ยังไม่เข้าหูอ่ะไม่เข้าตาเลยอ่ะ
ไม่เข้า มันใส่แล้วนะ
ระวัง
มันเข้ามาคนเดียวนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ต้องวิทเลนี่แหละพี่ ตาย
หูแรงจัดเลย
เจลาแล้วนะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
วิ่งดีๆนะเดี๋ยวตันเจลาไว้ให้ บอลเล่นก็ได้นะไปกันเวทตัวเองยังวะ
ตามไปตามไป ทันถึงปะ
ไม่ถึง เฮ้ยได้
มันทำให้เราต่อ skill ได้ง่ายขึ้นนี่หว่า ดีว่ะ
เรียกว่าประโยชน์มันเยอะกว่าเดิมอะตอนนี้
กด 2 พุ่งเข้าไปตีทีนึงแล้วเปลี่ยนเป็น
ป่วนมัน
skill 3ตีอีกทีนึง แล้วตีได้ฟรีอีกรอบนึงแล้วก็กด1
เรียกว่าโกงนะผมว่าเรียกว่าโกงก็ได้นะตอนนี้
ใช้ของเยอะเหมือนเดิมอะ
แต่ต้นเกมก็มีประโยชน์มากกว่าเดิมไง
ไม่ได้แย่นะปรับมา
อย่างเพื่อนจะมาเพื่อนมาแก๊งก็แปลงสามตีตันให้ที
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ทะเลซื้อวาด
ถือว่าโอเค
เลยเดินมาวะ
ผมเล่นเป็น3-4 ฮาคอนนะครับ เล่นไปใส่เอจินะ สโลไม่โดน
ถอยไป
โดนเสกแล้วก็ยิง พี่กำลังไปอ่ะจะเล่นต่อปะล่ะ
ได้หมด
ไม่มาว่ะ
มันหวาดยังว่าดูก่อนยังหวาดส้มยังอยู่ ผมจะเดินเข้าไปในป่าแล้ว แสงสามไว้ตรงนี้นะนี่
เข้าปะทะตรงนี้
ติดตัน
เฮียไกลไปวะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ชั้นสามเลยวะ มันจะเอาผมเรียบร้อยฮีโร่บนเหล็ก ตาย
แตกหนึ่ง
ถ้าเต็มบาทาล่อซะมือแหกซอกแตกกันไปเลยโอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เออ
ด็อกเตอร์มา
ด็อกเตอร์มานะด็อกมา
ระวัง
เดี๋ยวทักด็อกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
เนี่ยเกมที่เราเล่น Shadow ก็เจอด็อก ชาร์จหมดแล้วเหรอ
เออพี่ตีเฟสไป
มันไม่ต่อแล้ววะ
น่าจะเยอะกว่าบนอ่ะ
แก้วาก่อนแก้วาก่อน วิทย์มาอีกแล้วมันซื้อส้มมาอีกแล้ว
มาอะไรแต่กับบนวะเนี่ย
เห็นเฟซไหมเห็นเฟซ
ระวัง
ไม่ได้นะ
ไม่บอกไว้มันวอล์กแล้ว
ระวังนะ
วอล์กแล้ววอล์กแล้ววอล์กแล้ว พี่อะเลือดหน้าตาย
โดนยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
หยุดได้แค่นั้น ทำกิมมออยู่แล้วแหละด็อก
เข้าปะทะตรงนี้
พี่เล่นเปิร์กเล่นแล้วพี่
เปิร์กเหรอ
เห็นว่าเล่นเทียกล่างแรงชัดเลย
ว่าทีเดียวตายเลยวะ
แรงอะไรจะไม่แรง
พี่กำลังขึ้นไปบนอ่ะ
ด็อกมาอีก
ฟรีอยู่แข็งฟรีอยู่
ตีด็อกตีด็อกอะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ทีนึงทีนึงเรียบร้อยเรียบร้อยพี่แฝงสามตีหน้ามันทีดิ สวย แก้หวาดไปยังแก้ไปแล้วใช่ไหม
ระวัง
แก้ไปแล้วแก้ไปแล้ว
วิ่งอ่ะแล้วดีลีนไม่เดินถอยนะ <laughs> ดูดไว้แล้วไม่เดินถอยให้ดึงกลับมา กำลังวาร์ปกลาง นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ ปวดพี่กลายเป็นตัวปวด สามบอก เออตันไว้ สวยพี่รอดปะนะ
หลัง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 
เดียวเฟด
โจมตี
ทันนั่นเลย โอ้ดวงดีเกินคูณสอง
ตายเลยคูณสอง ด็อกกลาง
ล็อกไอคอนแล้วอ่ะ
เฮ้ยด็อก พี่จะออกอะไรก่อนแยกล่างเลยเหรอ
ไม่ พี่เล่น3-4
อาจจะไปดิ
ที่พี่เล่นเป็นไลท์แบนกับไอแบนไอ้ไลท์แบนกับไฟแบนอะ
อ๋อ
แดงขาวอะ แล้วก็น่าจะเป็น BKB เลยอะ
ไม่มีเจดว่ะ แต่วิทย์มันซื้อวาดฟ้ามา
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
มันจะเอาบนอีกแล้ว
ระวัง
มีหวาดแล้วมั้งมีหวาดแล้วมั้งนะ เซเว่นซิกว่ะพี่
กันเวทไว้ดีกว่าวะ
เออติดละมันมีวาร์ปซ้อนอยู่
ไม่ได้เล่นสเต็งด้วย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ไอดีสะท้อน ยุคนี้ต้องเล่นสะท้อนนี่แหละ ซ้าย
ล็อกเล่นได้ยาวๆ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ไม่มีตันไม่มีตันนะพี่ ยิงไปยิงไปสวย
แข้งเอลเดอร์
ต้องมันกลับไปแล้ว หลังเข้าหลังเข้าตันไม่ได้ตันไม่ได้ผมตันวอเดนให้ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
ตายอยู่ดีอะ
เจ็บนะน่ะวอเดนเจ็บมากถอยมาแล้วเดี๋ยวโดนมาเดี๋ยวโดนหมา
วิ่งมาหมา
ด็อกทำกิมมอพี่ ต่อให้โดน nerf ไงมันก็เป็น item ที่น่าออกที่สุดละสำหรับด็อกอะนะตอนนี้นะ
อืม
nerf มายังไงก็ต้องออกกิมมอ
แผ่นก่อนยอมรับว่าโกงแผ่นนี้เลยโดนปรับนิดนึง
เออแผ่นก่อนมาโกงไปอันนี้คือน่าจะแบบพอดีพอดีก็ยัง ถล่น
ก็ยังใช้คำว่าโกงอยู่
แค่ว่ามันยังมันมีอะไรตัดได้
อัพราคาขึ้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กิมมออัพราคาขึ้นด้วยนี่
เออเพิ่มราคาขึ้น
บวกมาอีก200มั้ง
บนโดนบนโดน
ระวัง
อาดิน ulti ก็จริงแต่ก็เท่านั้นมาตนลุมยำอยู่ในนั้นอยู่ดีอะ
เอาไงดีวะ ล็อกเดินมาพี่
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
ตาย สวยเพื่อน เดี๋ยววิท บิงมาอย่างนี้เลย
ดูจังวะ
บิงไม่ยิงเลยอะหวาดตรงไหน
Double tap.
ตีด็อกไม่ทันนะตีด็อกติดสตันเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนน่าจะต่อได้
Nemesis.
มันมีตันแค่นนตัวเดียว มันเลยต่อไม่ได้ถ้านนไม่ติดตันไม่ติดคูณมันก็ไม่ตายอะ
อืม
เพราะนักแข่งยังวะ
มันเป็นด็อกอ่ะใครก็เล่นได้เว้ยของขนาดนั้นอ่ะ
เจลาด้วย
อืม
วิดบิงแล้ว
ด็อกเตอร์มาซ้อนทันนะ
บนโดนนะเห็นไหม
ชาโดซ้อน
ด็อกเตอร์มาจะโดนซ้อนทันปะ
ตีตันเนี่ยมันทีอะพี่
เอา
เดี๋ยวผมก็ทำใบให้เจ็ดบนถอยเลยเยอะ
มันน่าจะ
ล่ากันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ต้นหาเจ็ดแล้วนะพี่เดี๋ยวค่อยไปนะ
ได้ เกินไป
ดูวินเดิน แค่วาด เข้าไปเหี้ยมาได้เฉย
เขาได้ออกไม่ได้กูอะ
กูเด้งเข้าไปได้ไงวะ
Payback.
เฟดวอล์กหรือว่าวาร์ปวะ
อยู่ในวาดละ มาบัฟพี่มา เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นใครเปล่า
ระวัง
มันมีเจ็ดแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ BKB เลย
โอเค ก็จะทำใบ
ทาฟ้าเลยก็ได้ตันสองทีปะ
อยากเล่นใบวะคนตีน
แล้วแต่ได้หมดอะ
มาลาฟ้าก่อนนะลาฟ้าก่อนก็
ระวัง
ชื่อไอเจลาแม่งอัปมงคลมา
เออชื่อไม่ดี
เออชื่อไม่ดี
บวกไหวเอาวะดอกว่ามาอีกเนี่ย ต้องให้อดินอันตีอย่างเดียวเว้ยอดินเล่นเป็นแท้งด้วยวะสะท้อนมาเอาวะ
ไม่น่าไหว มันต้องแทงแล้วยุคนี้มันแทงที่มันเป็นสเต็ง
จะไปเด้
ยุคนี้มันต้องชน มันก็ได้สเต็งไงสะท้อนได้สเต็งกันสกิลมันสเต็งเยอะสกิลแรง
ทางนี้ก็ต้อง BKB อะ
เฮ้ยเฟด
เอาวะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูดินดิดูดินดิ
ระวัง
อู้ยังถึกเลยอ่ะ
เพื่อนเล่นข้างหลัง เฮ้ยด็อก
ไม่ถึกจังอะ
ตีหน้า ตีด็อก
อ้าวนน
สั้นเต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลย
ไม่ถึกจังอะ
อ๋อเป็นแทงแล้ว
ไม่โดนวิทเลยิงไม่เข้าเลยเว้ย คือยิงไม่ลดเลยอ่ะเออ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึงหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
ไม่ติดวะกันเวทกันได้วะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
กันไม่ได้มันติดนี่
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ไม่ได้ไม่ได้พี่ลองแล้วกันเวทกันได้
เหรอวะ
ตีเจลาแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้น
พี่ตี ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
ชาร์จไม่เสียเลยไง
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่ากันไม่กันได้ บีกันได้
มันเขียนว่าเป็น skill เวทอะ skill 3อะนี่ไง การโจมตีแรกของคุณในร่างนี้
คือมันต้องทำให้ถ้าสร้างความเสียหาย
ใส่ฮีโร่ศัตรูจะทำความเสียหายบนนั้นเป็นเวท50หน่วยนี่ไง
แล้วติด stun ก็คือเหมือนมันนับว่าการ
เป็นเวทแต่เป็นเวทแต่โดน stun
stun นั้นทำ damage มา 50อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่อะดรีลีนโดน
ระวัง
ตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่สามารถใช้กับพวก BKB ได้แต่ถ้าน่ากับเขียวน่าจะได้นะเพราะว่ามันเป็นเวท
เอองั้นก็เขียวได้ BKB ไม่ได้แทน
มาแล้วอัศวินโต๊ะโกม
ตัวกลม กลางแล้วพี่
เข้าหลังพี่เข้าหลัง
ปั๊มให้แล้ว
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ตันแล้ว วิเลล้วงแทงไปตันไม่มีว่ะพี่
ว้ายยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องสอกอัดฉีด
ตีชาโด
ถึงกับงงเลยกูโดนสตันเพราะอะไร
นี่มึงเป็นญาติกับบาต้าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
3-4ได้ยัง
ยังอ่ะพี่เพิ่งขึ้น
ไอ้รุ่นมันออกใบแล้วอ่ะผมไม่ต้องออกแล้วมั้งเนี่ยใบนะ
BKB มาตะกี้ ไม่ต้องหรอกมั้ง เอโรเนียรู้งานน่ะออกมาแล้วอ่ะทำเท้าฟ้าดีกว่าปะ
เออนะครับฟ้า เกิดหมดแล้วนะเว้ย
ลุงนี้กดเมดเบนมันใส่หน้าแล้วนะ แคนเซิลวาไปแล้ว
ได้ป้อมอยู่นะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เฟสหลัง เฟสหลังเฟสหลัง
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
มีโซแท็บปะอีกสักทีพี่หน่อยดิ
อ้าวใส่ตัวเองแล้ว
เดี๋ยวเล่นต่อเลย
เอาแล้วพี่เลือดเยอะแล้ว
บัฟเลยดิ
รับแล้ว
โซแท็บมาอยากได้โซแท็บ
อ่ะมีได้ไงวะ
เดี๋ยวเขาก็เดินมา พี่เชื่อว่าคนไทยบินได้
เออเดินงั้นก็ตายแล้วน่ะ
ระวัง
หล่อเปล่า
นั่นไง ไม่ตายพี่
โอ้ กด3อีกทีหนึ่งไม่ทันว่ะ
รอช่วยอยู่เผื่อวิทย์มันจะเข้า อยู่เด้อ
น่าจะฮาคอนว่ะ ไม่งั้นตีเจลาตอนนั้นตีไม่ได้ว่ะ
นี่หาคอนก็ดูดเลือดได้3-4อะ
อันตีเจลานี่กัน damage ทั้งหมดเลยป่ะวะ 100% ป่ะ
การแค่กายภาพไม่ได้มีกระทาฟ้าพี่ดับเบิล
เดี๋ยวพี่ไป
การกายภาพถ้ามีกระทาฟ้าถึงจะไอ้นี่
100% ทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
ใช่ มันจะได้กันเวทมาด้วย 2.5 2.5 วิ คิดไม่ออกเข้าของ
เดี๋ยว
พี่ดูดเลือดแล้วพี่ เอ้ยบนตายหาแล้ว
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการเร็ตเบลด้วยครับ
ระวัง เข้าปะทะตรงนี้
ล็อกกิมมอแล้ววะ
เหี่ยวฟ้าวมี
พี่ต้องโดนใบ
ไปเราออให้มันจบดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปธุระแล้ว
ระวัง
ธุระด้วยเหรอ
ทางบ้าน แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลา
เอาล่างก็ได้ไปกลางขึ้นยาก เฮียนี่โดนตัน ร้อยล็อกผ่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อได้ต่อได้ต่อได้
กำลังวาร์ปแล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วแสงเลย
เฟดเอาผม เฟดที่มันกวนตีนจริงๆ
เออดิ
ตายแล้วพี่
กลัวว่างั้น เล่นลิ้นมากเหรอเฟดอะ บีคีบีไม่ทันนะโดนสะกิด เลือดน้อยเกิน
ด็อกตายนะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว
เออจบ ได้ปะเนี่ย
เอลเดอร์ได้ตายไหมไม่มีดูดเลือดใช่ไหม
มึง
ได้คาถาฟ้าแล้ว
ด้วยอยู่ด้วยเสียวเฟดแล้ว
ต้องหว่อนฟ้าป่ะเจอเฟดบ่อยๆใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวซื้อมาสามเยี่ยมหมดเลย
งั้นโดนเขาตุ๋ยแน่ๆเลยวะ
มีสองอัน กำลังมาเอ้ยเออมีในตัว
เขาเข้าแต่เอโรเนียเว้ยเขารู้ว่าเอโรเนียแบบตัดด็อก
ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยมันสตาร์ทด็อก
ได้
นั่นน่ะ
มันไม่ตีให้กูละพ่อ ใช้ไม่ค่อยคุ้มเลยวะ
หลัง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 เฟส
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนกองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบ
อยู่ล่างมันอยู่ล่าง
แต่ก็ดีนะเป็นตัวที่ไว้จับพวกตัวหนีอย่างเช่นนินจาอย่างเงี้ยเนาะ
สกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
ตีดอกแรกให้เพื่อนต่อได้
นินจาสลับกลับบ้านก็กลับไม่ได้กลับมาที่เดิมอยู่ดี
เอาละดีๆนะ
ไม่นินจาอันตีของอารีนะ
หน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ไม่ถึงดีไง ไล่มันไล่มันเออเออ เฟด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 
ด็อกเตอร์เกิดมานานจะหมด
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
นี่เพราะติกูสี่
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเราชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกมนี้ขอบคุณมากครับผม
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
บายจ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。